ใหญ่มาก นี่เห็นไหมคะกอเนี้ยเขาจะมีเอ่อจะมีสีออกเอ่อม่วงๆแดงๆนะคะ มีทั้งสีแบบนี้แล้วก็สีเขียว ใบนะคะ มีขนเล็กๆละเอียดละเอียดนะ เฮ้ย ใครแย่งที่เนี่ย จีโน่ แม่เตรียมไว้ของแม่นะ ลุกเลย จีโน่ ไม่เหรอ เฮ้ย ส่ายหน้าด้วย สวัสดีค่ะ อวดอีกรอบหนึ่ง เยอะมาก วันนี้นะคะกุ๊กไก่จะทำคลิปทำความสะอาดผักป่า ไม่เคยทำสักครั้งหนึ่งเลยนะ จะลองทำเป็นครั้งแรกนะคะ โอ้ยมองไม่เห็นหน้าแล้ว เยอะมากเลย เริ่มเลยนะคะหุยขอบอกเลยนะ เจ้าโสมฝรั่งนะคะ มีแต่หัวงามๆทั้งนั้นเลยอะ่ะโหยถูกใจโสมฝรั่งมากเลย นี่นะคะ หัวเบ้งๆอ่ะ เยอะเลย ใบแก่ๆนะคะเอาออก ใบด้านนอกที่มันแก่ นี่ก็บ่ายแบบบ่ายเริ่มแก่ๆแล้วนะ กุ๊กไก่ถึงได้เริ่มทำนะคะ เมื่อวานกลับมาก็มืด ไม่มีเวลาทำ วันนี้มีอย่างอื่นทำ นี่ก็เพิ่งกลับมานะคะ เอารถไปเข้าอู่มา กุ๊กไก่โดนจุ๊บก้นมา <laughs> โดนหนุ่มอิตาเลียนจุ๊บก้น กันชนท้ายแตกนะคะ หน่อยนึง โชคดีมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาก จอดอยู่เฉยๆอ่ะเขาถอยออกมาจากบ้าน มาชนท้ายเราซะงั้น ของเขารถใหญ่รถจิ๊บเขาบอกมองไม่เห็น โชคดีอ่ะเป็นญาติพี่มิกก็เลยไม่ต้องเรียกตำรวจนะคะ ตกลงกันได้ ประกันจ่าย เขาก็อิดออดนะ ไม่อยากจ่ายเหมือนกันนะ เพราะว่าที่นี่นะคะอุ้ยนี่นี่ให้ดูนี่ อันนี้ชัดมากเลย หนึ่งก้าน เป็นช่อเนาะ ต้นหนึ่งเนี่ยมีหลายช่อ หนึ่ง สอง สาม นี่เห็นไหมคะ นี่ก็ต้องทำความสะอาดแบบ ดูใบทุกช่อเลยนะ แต่ละช่อมันจะมีใบแก่ของมันอยู่ คุยถึงเรื่องรถต่อ หาเรื่องมาคุยกันเนาะแบบทำความสะอาดเห็ด ตอนแรกเขาก็ไม่อยากจ่ายนะ อิดออดไปมา พี่มิกโมโหนะ <laughs> เพราะว่า คือแบบมันหลายวันแล้วอะพี่มิกบอกอะไรจะมันรออยู่หลายวัน เขาอิดออดไม่อยากจะจ่าย เขามีรถสองคัน รถใหญ่ที่นี่นะคะ เสียค่าประกันแพงกว่ารถคันเล็ก เขาก็เลยอยากจะจ่ายน้อยกว่าเพราะปีหน้าเขาจะต้องจ่ายค่าประกันแพงนะ ที่นี่นะคะถ้ารถใครเกิดอุบัติเหตุแล้วเจ้าของรถเป็นคนผิดนะ ปีหน้าค่าประกันจะเพิ่ม ซึ่งแบบโหดร้ายอะคือแบบน่าจะมีแบบว่าเออเกิดอุบัติเหตุครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองน่าจะมีแบบนี้เนาะ ครั้งที่สามหรือครั้งที่สองก็ว่าไปค่อยจ่ายค่าประกันเพิ่มเนาะในแต่ละปี ซึ่งแบบ เอาเปรียบอะ ลูกค้าจ่ายประกันมาตั้งนานใช่ไหมพอมีบัตรอุบัติเหตุทีเดียวจะให้จ่ายประกันเพิ่มเลยอะในปีต่อไป เอาเปรียบเกินไป ก็เข้าใจอะ สุดท้ายพี่มิกรอไม่ไหวบอกเกินไปละ เห็นเป็นญาติเนาะ อิดออดตรงนั้นตรงนี้ลีลาอยู่นั่นน่ะพี่มิกไปรอที่ทำงานเลยเอาใบไปให้เซ็น อันนี้หลุดละช่างมัน เอาใบยินยอมไปให้เซ็นนะคะ เขาก็เซ็น เซ็นแต่โดยดีถึงได้เอารถไปเข้าอู่ความจริงอะรถต้องน่าจะเข้าอู่ได้เป็นอาทิตย์แล้วอะ รอตาคนเนี้ยลีลาอยู่นั่นแหละ ญาติกันนะก็เป็นแบบเนี้ย ไปบ้านพ่อไหมคะวันนั้นนี่ แล้วเราถอยหลังถอยหลังเราก็อยู่บนถนนนั่นแหละถนนในหมู่บ้านอะ ถอยหลังกำลังจะจะเลี้ยวเข้าบ้านพ่อรถเราจอดอยู่อะเขาถอยออกมาจากบ้านเขาเขามองไม่เห็น จุกท้าย ซะกันชนแตกเลย รถกูไก่เป็นรถใหม่นะคะมันเลยแพงเปลี่ยนกันชนเออมีการมาขอต่อรองด้วยอ่ะเขาบอกฉันเห็นกันชนน่ะ ราคาถูกๆอ่ะห้าสิบยูโรอะไรแบบเนี้ย แต่มันไม่ใช่ของแท้พี่มิกบอกไม่ รถใหม่ฉันจะเอาของแท้ของที่ติดมากับรถ กูไก่ซื้อมือสองนะรถแต่แต่ใหม่เอี่ยมนะคะตอนที่ซื้ออะ วิ่งไปแค่พัน พันเศษเศษเองอะพันเศษเศษกิโลเป็นรถบริษัทนะคะ เอาไว้ให้ลูกค้าทดลองขับแบบเนี้ย มือสองก็จริงแต่คือสภาพมันใหม่ หลุดอีกแล้วอันนี้อ่อนเอาไว้ นี่ ทำไรที่รัก
Guardate, belli Dio buono.
เนยกว่าเด้อ
Belli, eh.
เห็นไหมเห็นไหมสวยเนาะ
Mm, davvero. Sono un po' belli. Guardate te che matta.
<laughs> พี่มิกบอกสวยมากเลยนี่
Sono grossi.
เนี่ยดอกไอใหญ่ๆแบบเนี้ยนะคะกุ๊กไก่ไม่เอาเลยนะ เนี่ยเนี่ยมันแก่นะ Sono belli eh.
No, perché gliele levi, ho detto?
Ma sono vecchi.
Queste non sono vecchie, amore. Queste sono vecchie.
Sì. <laughs>
Eh?
Vuoi mangiare?
E perché che hanno? Che gli levi?
Ma io mi piace di più la radice, le foglie no.
No, la foglia la devi lasciare.
Ah, ok.
No, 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 non gliele levare.
โอเค โอเค
È buono che... No, io, io.
กูไก่ไม่ชอบกินใบก็เลยดึงออกหมด พี่ มิกบ่น
Le foglie tu gliele tagli quando sono pulite, tu me le dai a me e le mangio io. A me garbano.
ก็ได้ค่ะดีด้วยไม่เพิ่มงานให้ด้วย
Bah, Dio buono. E gli levi meglio. No, meglio no, perché meglio era... Però è ben- sono buone le foglie. Non gliele levare.
ค่ะ Ma quale vecchie io devo levarle, sì.
Ma sono vecchie, se sono brutte, tutte usate, ma se no no.
อื้อหือนี่ที่รักดูดิใหญ่ปะ
Dio buono, bello, che gli levi?
อื ม
Che vuoi levare?
อันนี้แบบอ้วนมากเลยอะโอ้ยดินกระเด็นขึ้นหัวโหเนี่ยกอเยอะเนี่ยแกะทิ้งลำบากมากแน่นติดติดกันเลยนะเนี่ยใบเหลืองๆเต็มเลยจะกินไหมล่ะพี่อยากได้แบบที่ลุงอันโตนิโอเคยเจออ่ะโหแบบกอใหญ่กว่าหน้ากุ๊กไก่อีกอะ <laughs> จำไม่เคยลืมเลยติดตาอยากได้บ้างโหลุงได้มาแบบใหญ่ยักษ์อะคือถ้าใหญ่ขนาดนั้นนะคะคือแบบอื้อหือมันงามอะที่ดินมันเหมาะมันเหมาะแก่การเจริญเติบโตมีคุณผู้ชมบอกนะคะว่าให้เอามาโรยที่สวนไม่ขึ้นนะคะกุ๊กไก่เคยดอกเอาดอกมันมาโรยแล้วเจ้าผักป่าพวกนี้นะเขาจะขึ้นเองตามธรรมชาติเขาจะเลือกของเขานะคะว่าเขาจะขึ้นอากาศแบบไหนดินแบบไหนปลูกไม่ขึ้นนะมีเมล็ดขายด้วยนะคะนี่โอ้บอนนี่กลัวรถวิ่งหนีโอ้
Paura.
แมวเขาก็รู้นะรถแค่วิ่งผ่านหน้าบ้านแต่เขาก็กลัวแมวเป็นสัตว์ขี้ตื่นตกใจขี้กลัวนะคะได้ยินเสียงรถแบบรถรถแทรกเตอร์อะไรวิ่งผ่านอย่างเงี้ยโหลนลานเลยอะ กอเนี่ยล้างยากนะเนี่ย นี่ แอบตัดออกบ้าง ดูอีกกอนี่ โอ้โห มีใบอยู่ <laughs> ทิ้งโลด ตัดอย่างนี้ดีกว่า นี่ เก็บเอาไว้ไป เพราะว่าถ้ากอมันแน่นๆนะคะ ต้องแยกให้เขาเนี่ย เพราะว่ามันจะล้างดินลำบาก สกปรกข้างในล้างยาก เศษหญ้าก็จะติดอยู่ด้านใน งามมากเลย โอ้ถ้าแบบนี้นะคะ ขายราคาดีเลยนะ เอ่อ เมื่อประมาณสองปีที่แล้วที่กุ๊กไก่พาไปดูตลาดสดนะคะ แถวบ้าน ดูหัวนี้นะคะ สวยมาก โอ้ย ตื่นเต้นเลยอ่ะ เสียดายมากเลยเมื่อวานแบตหมด เสียดายมากๆ คือแบบอารมณ์ที่เจอกันเนี่ยนะ สนุกกันมากเลยนะคะ เปาล่าเนี่ยเก็บไม่เป็นนะ ไม่รู้จัก กุ๊กไก่ก็ค่อยๆสอนไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดท้ายก็ปล่อยได้ ปล่อยให้เก็บเอง กุ๊กไก่ก็ไปหาเก็บของตัวเองบ้าง โหแบบ ได้มากันเปาล่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง แต่ก็ถือว่าได้เยอะนะ ในการหัดเก็บครั้งแรกนะคะ โห ดีใจมากเลย นางดีใจมากๆที่เก็บเป็นแล้ว เพราะที่รู้ๆกันอยู่นะ ผักชนิดนี้ในอิตาลีราคามันแพง พี่มิกเนี่ยเขาชอบกิน ชอบกินมากๆ เจ้าผักชนิดเนี้ย น้ำหวานฉลาดนะ น้ำหวานชอบกินแต่หัวมัน กุ๊กไก่ไม่ค่อย ไม่ค่อยโปรดเท่าไหร่ แต่ก็อร่อยนะ เอาไปทำสุกี้นะ อร่อยนะคะ เนี่ยผักชนิดนี้ มีคุณผู้ชมแนะนำเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก เดี๋ยวจะไปลองลวกดูบ้าง ครั้งนี้ได้มาเยอะเลย ทำได้หลายเมนูเลย ไม่มีคู่เหมือนนะคะ มีคู่เหมือนก็จริงนะ เป็นคู่เหมือนที่ไม่มีรากนะคะ ใบมีคู่เหมือนประมาณ สองสาม ชนิดที่ใบคล้ายกัน เห็นใบเนี่ย ถ้าใครไม่รู้จักอย่างเปาล่า เปาล่าเมื่อวานก็เก็บผิดนะ เก็บผิดสองต้น เพราะว่ากุ๊กไก่ตรวจดูนะคะ ตอนที่เอาใส่ถุง มีสองต้นที่ไม่ใช่ แต่ใบเนี่ยคล้ายกันแต่รากยังไงก็ไม่เหมือน คู่เหมือนนะคะ รากมันจะสีน้ำตาลแล้วก็ยาว มันจะไม่ มันจะไม่เป็นสีขาวแบบนี้ มันจะไม่ มันจะดูไม่ ไม่ละมุนอะ มันจะยาวทื่อๆ ดูสกปรกอะ ดูดำๆสีน้ำตาล จะไม่สีขาวเหมือนเจ้ารากอันเนี้ย ดูง่ายนะคะ ถึงใบจะคล้ายกันแค่ไหนขุดมาปุ๊บรู้เลย ดูง่ายมากนะคะ ผักชนิดนี้ ถ้าขึ้นตามกอหญ้าเนี่ย ใบจะสูง ถ้าขึ้นตามพื้นดิน เขาจะแผ่เตี้ยใบเล็กนะคะ ดูง่ายมาก รถของกุ๊กไก่นะคะ ประกันจ่าย ประกันฝั่งนู้นจ่าย ค่าใช้จ่ายประมาณที่ไปถามอู่ อู่รถมาเนาะ ประมาณห้าร้อยยูโรนะคะ แล้วดูสิตาญาติคนนั้นจะซื้อห้าสิบยูโรของห้าสิบยูโรมาให้เรา ไม่เอาอะ โชคดีมากเลยญาติพี่มิกมีทำอู่รถนะคะ เวลารถเอาไปทำอะไรสักอย่าง ตรวจสภาพอะไรอย่างเงี้ยก็ไปอู่ญาติเอ่อตลอดเลยญาติคนนี้นะคะ นี่ราคาแบบญาติแล้วนะ เฉพาะชิ้นส่วนนะคะ อุ้ยดูที่หญ้าแห้งๆเต็มกอไปหมดเลย ดู เอาออกซะหน่อย ใบแก่นะคะ มันซ่อนอยู่ในเนี่ยทำความสะอาดโสมฝรั่งยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะทำความสะอาดผักอันนี้ให้ทุกคนดูด้วย เมื่อวานได้ผักมาทั้งหมดสามชนิดนะคะ เลือกใบงามๆ ใบไหนไม่งามก็ เห็นไหมคะ กอนึงอะ ถ้ากอมันไม่สวยอะ มันก็จะได้หน่อยเดียว ลืมบอกลักษณะของเขานะคะ ใบของผักชนิดนี้สังเกตง่ายนะ ใบจะอวบกว่าเจ้าผักอื่นนะคะ ที่ขมๆ ดูง่ายนะคะ ดูง่ายมากเลยผักหูแมวก็ดูง่ายนะคะ มันจะมีขนเล็กๆ ละเอียดละเอียดอยู่เหมือนกันที่ใบ เหมือนกันนะคะ ก็เลือกเอาเฉพาะใบที่สวยๆ ตรงกลางเนี่ย นี่กุ๊กไก่ก็จะทำแบบนี้ แล้วทำความสะอาด อันนี้ง่าย ผักอันนี้อร่อยเลยนะ กุ๊กไก่ชอบเลยรสชาติมัน นี่ รวบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดเลย นี่ได้แล้ว ความจริงอ่ะอยากตัดที่ทุ่งมากเลย เอาไว้ทำปุ๋ยทำอะไรได้ต่อเนาะ แต่มันเย็นเมื่อวานนี้เสียดาย คนจูงหมามาเดิน ระวังตัวให้ดีนะแก หมาอึแล้วเก็บด้วยนะ เดี๋ยวพี่มิกไปลงเล้งไม่รู้ด้วยนะ ยังเหลือเยอะเลยนะที่จะต้องทำความสะอาด ไม่รู้ว่าจะเสร็จวันนี้ไหม หวังว่าจะเสร็จอยากให้มันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอามาโชว์นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะรีบทำแล้วก็ดูละครไปด้วย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ